เจ็ดทวีปในโลกนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามในช่องครูนะคะ ในคลิปนี้ครูมีสาระที่เป็นวิชาการนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับทวีปต่างๆในโลกของเรามีอะไรบ้าง หลายๆคนคงจะรู้แล้วล่ะ แต่ว่าเราจะมาเรียนคำศัพท์เป็นภาษานอร์สไปด้วยกันค่ะ เจ็ดทวีป คำว่าทวีปก็คือโลกของเราเป็นโลกที่กว้างใหญ่มากๆนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นโซนหรือว่าเป็นทวีปใหญ่ๆ ทวีปก็คือรวมกันหลายๆประเทศ ทวีปก็คือประเทศหลายๆประเทศรวมกันเป็นหนึ่งทวีป อันนี้เผื่อบางคนยังไม่เข้าใจคำว่าทวีปนะคะสำหรับน้องๆที่เรียนใหม่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายไปแล้วก็ยกตัวอย่างไปให้ฟังในแต่ละหัวข้อไปนะคะ มาดูคำว่าเจ็ดทวีป เจ็ดทวีปภาษานอร์สเรียกว่า sju verdensdeler sju verdensdeler ก็คือ sju ก็คือเจ็ดนะคะ verdensdeler ก็คือทวีป ทวีปเวลาเราแบ่งพื้นที่ในโลกเนี้ยแบ่งออกเป็นเจ็ดทวีปใหญ่ๆ ภาษานอร์สเขาพูดว่า det er sju verdensdeler det er sju verdensdeler ก็คือทวีปมีเจ็ดทวีปในโลก หรือว่าในโลกนี้แบ่งออกเป็นเจ็ดทวีปด้วยกันค่ะถ้าใครยังงงเดี๋ยวเรามาดูส่วนเรื่องของรายละเอียดนะคะ อันดับแรกครูยกตัวอย่างเป็นทวีปแรกนะคะ ก็คือทวีปยุโรปนะคะ ที่หมายเลขทั่วไปก็คือทวีปแต่ละทวีปนะคะ ทวีปยุโรปทำไมต้องเรียกทวีปยุโรปก่อน เพราะว่าเราอยู่ในทวีปยุโรปนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็คือเราอยู่ในทวีปของยุโรป ทวีปยุโรปภาษา norsk เรียกว่า Europa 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 ก็คือยุโรปนะคะ ยุโรป ยุโรปก็จะยกตัวอย่างเช่นประเทศนอร์เวย์ สวีเดน เดนมาร์ก เยอรมัน อังกฤษ ประเทศอะไรอีก สวิตเซอร์แลนด์ มีประเทศอะไร ออสเตรีย ประเทศอิตาลี พวกนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะ และแนะนำให้นะคะ ประเทศสเปนนี่ก็เป็นประเทศหนึ่งในทวีปยุโรปเหมือนกันนะคะ ทวีปยุโรปนี้ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนไปศึกษาลองดูนะคะว่าทวีปยุโรป ถ้าสมมติว่าใครเรียนวิชานี้อยู่นะคะ ก็พิมพ์คำว่า Europa Europa ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ อาจจะเป็นชื่อประเทศ อาจจะเป็นแผนที่ก็ลองเข้าไปดูว่าขอบเขตอยู่ตรงไหน อยู่ที่ตรงไหนบ้างทวีปยุโรปนะคะ อันนี้คิดว่าหลายๆคนก็คงจะได้เห็นแล้วก็ได้ศึกษามาแล้วบ้างนะคะ ต่อไปทวีปที่สองคือทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกา ภาษา norsk เขาเรียกว่า Afrika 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 ก็คือแอฟริกานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีเพื่อนมาจากประเทศโซมาเลีย เอริเทรีย ประเทศอะไรอีก ประเทศอื่นๆ ซูดานนะคะ เอธิโอเปีย อย่างเงี้ย ก็จะมาจากทวีปแอฟริกาเหมือนกันนะคะ ชนชาวที่เพื่อนๆที่มาจากแอฟริกาก็จะมี ลักษณะเหมือนลักษณะรูปร่างภายนอกอาจจะคล้ายๆกันหลายที่หลายตำแหน่ง อันนี้อยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็ศึกษาเองนะคะ ศึกษาเพิ่มเติมนะ ต่อไป ทวีปเอเชียนะคะ ทวีปเอเชียก็คือ Asia ของบ้านเรานะคะ ก็คือเราประเทศไทยอยู่ในทวีป Asia ภาษา norsk นะคะเขาอ่านว่า Asia Asia ก็คือทวีปเอเชีย ทวีปเอเชียอย่างเช่นประเทศไทย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ประเทศอะไรอีก ประเทศจีนนะคะ อันนี้อินเดียอย่างเงี้ย Asia นะคะ Asia ก็จะแบ่งว่า Asia โซนไหนโซนไหนมั่ง อันนี้ก็ลองไปดูนะคะ ส่วนทวีปที่สี่นะคะ แอนตาร์กติกา แอนตาร์กติกา ภาษา norsk เขาเรียกว่า Antarktis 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 ส่วนมากในโซนนี้ก็จะเป็นในโซนของ น้ำแข็งนะคะ อันนี้หนาวหนาวเย็นเย็นโซนของน้ำแข็ง อันนี้ก็เป็นทวีปเหมือนกันนะคะ Asia ก็ถือว่าเป็นทวีปที่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วแอฟริกาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนมากก็จะเป็น ประเทศที่ หรือว่าทวีปที่มีพื้นที่ที่แห้งแล้งค่อนข้างมากนะคะ มาดูทวีปที่ห้านะคะ อเมริกาเหนือ Nord Amerika Nord Amerika Nord แปลว่าเหนือนะคะ อเมริกา อเมริกา ก็คืออเมริกา อเมริกาเหนือก็คือทวีปทวีปหนึ่งนะคะ ส่วนมากเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษกัน อเมริกาเนี่ยถ้า ไม่ใช่ประเทศนะคะเป็นทวีปถ้าเราจะพูดถึงประเทศอเมริกาใช่ไหมคะเราจะพูดถึงประเทศสหรัฐอเมริกาบางคนอาจจะเข้าใจผิดเดี๋ยวครูจะแนะนำนะคะคำว่าประเทศอเมริกาเฉพาะประเทศอเมริกานะคะภาษานอร์สเขาเรียกว่า U S A U S A U S A ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวนะคะแต่อันนี้เราหมายถึงหลายๆประเทศรวมกันแล้วก็เป็นทวีปทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ส่วนทวีปอเมริกาเนี่ย มีเขาจะแบ่งออกเป็นโซนอ่า ทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็ทวีปอเมริกาใต้คำว่าทวีปอเมริกาใต้ก็คือ Sør Amerika Sør Amerika ก็คืออ่า ทวีปอเมริกาใต้อเมริกาใต้ก็จะพูดภาษาสเปนนะคะ ส่วนมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าอยากเรียนภาษาแล้วก็อยากท่องเที่ยวไปทั่วโลกเนี่ยแนะนำนะคะอันดับแรกภาษาอังกฤษต้องเก่งอันดับสองเรียนภาษาสเปนนะคะคุณก็ไปได้เกือบ เกือบค่อนโลกแล้วนะคะเกือบค่อนโลกแล้วเพราะว่าคนใช้ภาษาอังกฤษนี่ส่วนมากภาษาสเปนก็รองลงมานะคะภาษาสเปนก็ใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็โดยเฉพาะที่อเมริกาใต้เนี่ยเขาก็จะใช้ภาษาสเปนค่อนข้างเยอะค่ะ มาดูทวีปสุดท้ายนะคะทวีป ออสเตรเลียนะคะ เป็น ภาษานอร์สเขาเรียกว่า Oseania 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 ก็คือทวีปออสเตรเลีย บางคนอาจจะสลับกับหรือว่าสับสนกับประเทศออสเตรเลียนะคะ ถ้าเป็นทวีปภาษานอร์สจะเรียกว่า Oseania Oseania ก็คือทวีปออสเตรเลีย ซึ่งทวีปนี้ถือว่าเป็นทวีปที่เล็กที่สุดนะคะทวีปที่เล็กที่สุดจากเจ็ดทวีป แต่ ก็จะมี ในทวีป Oseania เนี่ยทวีปออสเตรเลียก็จะมีประเทศหนึ่งก็คือประเทศออสเตรเลียถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในทวีป Oseania งงไหมคะ ออสเตรเลียคือ Australia Australia ก็คือเป็นประเทศออสเตรเลีย ไม่ใช่ทวีปนะคะ ไม่ใช่ชื่อทวีปในภาษา norsk นะคะ Australia ก็คือเป็นชื่อประเทศประเทศหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าเป็นภาษาไทยทีเนี้ยบางคนอาจจะสับสนนะคะเพราะว่าเราเรียกทวีปนี้ว่าทวีปออสเตรเลีย ทวีปออสเตรเลีย ถ้าเป็นภาษานอร์สนะคะ ทวีปออสเตรเลียเราเรียกว่า Oseania Oseania แล้วในทวีปเนี้ยมีประเทศออสเตรเลียที่ใหญ่เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในทวีป Oseania อย่าสับสนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เราควรจะรู้ค่ะ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในภาษาไทย เราเรียกทวีปที่เจ็ดก็คือทวีปออสเตรเลีย แล้วในภาษาไทยเราก็เรียกประเทศออสเตรเลียคือออสเตรเลียเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะอ๋อทั้งทวีปทั้งประเทศเรียกว่าออสเตรเลียเหมือนกัน แต่อย่าลืมนะคะว่าภาษานอร์สแตกต่างกันค่ะ ทวีปเรียกว่า Oseania ประเทศเรียกว่า Australia ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเจ็ดทวีปต่างๆในโลกที่ พูดเป็นภาษานอร์สที่ครูนำมา เล่าให้ฟังแล้วก็แบ่งปันให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะคุ้มค่าที่เสียสละเวลามาดูในคลิปนี้นะคะ หากมีข้อสงสัยอยากแบ่งปันประสบการณ์อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิป หากใครอยากติดตามอยากเรียนรู้คำศัพท์ภาษานอร์เวย์แล้วก็เรียนรู้ภาษานอร์เวย์เบื้องต้นไปด้วยกันกับ Kru Rattanaporn ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์เวย์เบื้องต้นไปกับครูเรียนไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่าวันไหนที่เกิดท้อแท้ก็อย่าลืมว่าการที่เราเรียนรู้ไปวันนี้ที่เรามองไม่เห็นในวันข้างหน้า การเรียนไปเรื่อยๆ การสะสมความรู้สะสมมรดกทางปัญญาให้ตัวเองไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเวลาที่เราต้องการจะใช้สมองของเราจะขุดคุ้ยข้อมูลนี้ออกมาเองโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมองไม่เห็นหนทางว่าทำไมฉันจะต้องเรียนรู้ขนาดนี้ทำไมฉันจะต้องเข้าใจขนาดนี้ ครูหวังว่านะคะ ครูคิดว่ามั่นใจนะคะ ค่อนข้างมั่นใจว่าวันหนึ่งเราจะต้องได้ใช้ประโยชน์ในส่วนที่เราได้เรียนรู้ไปด้วย ขณะนี้หรือว่าเรามีความรู้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าวันหนึ่ง ที่ อาจจะวันนี้เรายังจะไม่ได้ใช้ความรู้นี้ แต่ว่าเมื่อที่เราจะ เมื่อเราต้องการหรือว่าจำเป็นจะต้องใช้ความรู้นี้ มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ อ๋อ อันนี้ฉันเคยเรียน อ๋อ อันนี้ฉันเคยเข้าใจ วันนั้นแหละค่ะ เราจะขอบคุณตัวเองที่เรา ได้เสียเวลามา หาความรู้สะสมมรดกทางปัญญาให้ตัวเองณวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ